ไม่ควรกินผักฉุน ห้า ชนิด เพราะผักฉุนแต่ละชนิดส่งผลกระทบต่ออวัยวะสำคัญในร่างกาย ดังนี้ กระเทียม ส่งผลต่อหัวใจ กระตุ้นความร้อน ทำให้ใจร้อน หงุดหงิดง่าย หัวหอม ส่งผลต่อปอด ทำให้ลมหายใจเหม็น ขับความร้อนออกจากปอดมากเกินไป ต้นหอม ส่งผลต่อตับ กระทบต่อการไหลเวียนพลังงานตับ ทำให้เกิดอารมณ์ฉุนเฉียว กุยช่าย ส่งผลต่อไต กระทบต่อพลังงานไต ทำให้เกิดอาการอ่อนเพลีย ใบยาสูบ ส่งผลต่อม้าม ทำให้ระบบย่อยอาหารแปรปรวน และสมดุลม้ามเสีย เหตุผลที่ควรหลีกเลี่ยงผักฉุนในฐานะผู้บำเพ็ญธรรม คือ หนึ่ง กลิ่นผักฉุน รบกวนสมาธิ ทำให้จิตใจฟุ้งซ่าน สอง กระตุ้นอารมณ์ ทำให้เกิดโทสะหรือความใคร่ สาม ส่งผลต่อพลังชีวิต ทำลายสมดุลธาตุและพลังในร่างกาย
ผักฉุน ห้า ชนิดสำหรับผู้ที่รับประทานเนื้อสัตว์ หรือไม่ได้ถือศีลทานเจ ผักฉุนเหล่านี้ถือว่ามีประโยชน์ ทั้งช่วยต้านเชื้อแบคทีเรีย กระตุ้นระบบย่อยอาหาร ช่วยลดไขมันและความดันโลหิต เสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย ดังนั้น คนทั่วไปสามารถบริโภคผักฉุน ห้า ชนิดนี้ได้ตามปกติ หากไม่ได้ถือศีลทานเจ